ยังไงอีก KhaoJao KhaoJao อะไร จะเอาอะไร ไม่ต้องเข้ามาใกล้ พูดได้ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ หนูจะเอาอะไร โอ้โห อย่าบอกว่าอยากไปนอนตรงไอ้ตรงไอ้สารอีกนะลูก โอ้โห น้องนอนตรงไหนก็อยากไปนอนตรงนั้น อื้อหือ ไหน น้องไมเลิฟเล่นอยู่ ยังไง แม่ว่าน้องๆไม่ได้แย่งที่หนูหรอก หนูอะยังแย่งพี่น้อง เป็นคนแย่งที่ที่นอนน้องเองอะหนูอะ หืม หนูทำหน้า หนูก็ทำหน้า อยากเข้าไปเล่นในอุโมงค์เลยหืม หรืออยากเข้าไปเล่นในอุโมงค์ หรือว่าอยากจะนอนที่KhaoJaoนอนอยู่ เอาไง หืม เอาไงครับ จะเอายังไง หืม อืม จะเอาไงอ่ะ หันดิ หันมองดิ มองดิ แม่จะได้รู้ว่าแม่จะทำ ทำยังไง อ๋อ จะไปนอนที่ที่ข้าวสารนอนใช่ไหม เออ เออ เค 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 เนี่ยแม่เคลียร์ให้ เค เค